สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ครับผม วันนี้มาแพ็คเตาเผาถ่านส่งลูกค้าครับผม เตาเผาถ่านสองใบ แพ็คส่งแบบนี้เลย ตอนนี้ นี่นะครับ ก็กำลังแพ็คอยู่ครับ กำลังแพ็คส่ง นี้ลูกค้าที่ขอนแก่นครับผม รอรับได้เลยครับ ส่วน เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านถังสองร้อยลิตร ไร้ควันครับ สูตรนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานก้นเตาได้นานขึ้นครับ นานมาก จะเป็นสูตรใหม่ของเราครับผม หุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์ นี่เลยครับ เซรามิกไฟเบอร์ โอเค เดี๋ยวมาดู เออ มาดูเราหุ้ม ดูการหุ้มของผมนะครับ หุ้มเพื่อจัดส่งครับผม เพราะ เพราะว่าทางขนส่งเขาจะให้ปิดไม่เห็นสินค้านะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยการแพ็คของเรา เราก็จะส่งประมาณนี้นะครับ เวียนหัว <laughs> ไม่ต้องดื่มเลยแบบนี้เมาได้เลยครับ <laughs> ก็เดี๋ยว เราไปดูตอนที่ไปส่งกันครับ โอเคครับผม สำหรับ ลูกค้าขอนแก่นรอรับได้เลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งของกัน ก็ออกจากนี่ก็ประมาณ สี่สิบห้านาทีครับ น่าจะทัน ลูกค้าบอกให้ส่งวันนี้ให้ทัน <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูที่ส่งของกันเลยครับ